สวัสดีครับ ผม MARK_MAN วันนี้ผมจะมาสอนทำ pilgrim knight กัน ซึ่งขั้นตอนแรกเราต้องมาคุยกับเจ้าหมอนี่ใช้แซนเลตมาคุยนะ แล้วก็ทำ quest ของมันฆ่าไคจูหมายเลข8ฆ่าดีโอ แล้วก็โซกุนะก็ damage ทำ damage อะไรของมันอะทำต่อไป แล้วก็ กลับมาคุยกับมันที่เดิม แล้วที่ต่อไปที่ต้องไปก็คือ ไปปาร์ค ผมจะปาให้ตรงที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกันนะ ลองปาไปอย่าง นี้ แล้วก็ถึงละ ต้องมาที่น้ำตกตรงนี้ เข้าน้ำตกมา เจ้าหมอนี่มันจะให้เราไปหาบีดแฟง ซึ่ง หากับอาจูกัสแล้วก็เมนอส และที่ต่อไปแล้วก็กลับมาคุยกับมันที่เดิมเราจะได้ซิจิลไนท์ และต่อไป ก็คือ ฮอปฮีโร่ กลับไปที่ฮอปฮีโร่ไปคุยกับมัน ปึ๊บ พอกลับมาที่ฮอปฮีโร่แล้ว มันจะให้เราจ่ายตังค์ 18,500 เหมือนว่ามันจะให้เราไปฆ่าเดถูกแล้วถูกแล้ว มันจะให้เราไปฆ่าเดกุ คนใช้ผลน้ำแข็งแล้วก็ตัวใช้ดาบไฟฮอนไคคาเรียว ไม่ฮอนไคสตาร์ไม่มีสตาร์เรียว ฮอนไคอิมแพค3มันกลับมาคุยกับตัวนี้ มันจะให้เราไปฆ่า เดกุผลน้ำแข็งแล้วก็ ดาบไฟอันนี้ แล้วพอเรา ทำเสร็จทำ damage เสร็จอะไรอย่างนั้นเสร็จกลับมาคุยกับมันที่เดิม มันจะให้เราไปฆ่า Special Grade Curse แล้วก็โดน damage ทำ damage ซึ่งมันค่อนข้างนาน ผมแนะนำให้ไปหาคนใน Discord ของ Sakura Stand มันจะมีห้อง boss raid อยู่มั้ง มันจะมีคนส่งลิงก์ มาไม่ก็เป็นโค้ดเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ มันจะมีคนประเภทนั้นอยู่ ให้คุณ หาไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเจอก็ช่วยกันด้วย และที่ต่อไปอ่ะ มันจะมีข้อสุดท้ายที่ต้องไปคุยกับคนหนึ่ง เขาจะอยู่ที่บีช ปาเสาไปก่ มันจะให้เราจ่ายตังค์4,000ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ระวังทางขึ้นหน่อย เพราะว่ามันขึ้นค่อนข้างยาก โอ้ย ไม่ยากหรอก ระวังตกด้วย ก็แค่พยายามรอจังหวะโดด กลับมาคุยกับเจ้านี่ แล้วก็ ไปตรงฮอพีโร่ไปส่ง quest แล้วก็มาที่นี่อีกรอบหนึ่ง จากนั้น มันจะให้เราจ่ายตังค์ 80,000 รับ damage โดน damage 3,000 แล้วก็ ทำ damage 3,000 โดน damage 3,500 ไม่ 1,500 แล้วมันจะให้เราทำอีก quest หนึ่ง ทีเนี้ย มันจะเป็น quest ของเราแล้ว ก็คือ ให้เราไป นั่งมองกระจก เป็นเวลา2 นาที ซึ่งกระจกมันจะอยู่ที่ถ้ำมันจะอยู่ตรง <coughs> ปราสาท เก่าๆร้างๆ เอาละ ให้เราเดินมาตรงนี้ แล้วก็เข้าถ้ำไป ถ้ำนี้จะพาไป DDO ด้วย กับ quest ตรง quest แรกนู่นเลย ทางไป DDO มันคือ ทางนี้ทางเดียวกับกระจกเลย ทางสตูดิโอจะอยู่ตรงนู้น กระจกจะอยู่ตรงนี้ เรากดคุยกับมัน มันจะลดเลือดเราไปเรื่อยๆ ให้เรารอไปเรื่อยๆแหละ ถ้าเกิดว่าเลือดเราหมด ผมแนะนำให้กด Q ของซิจิลนั้นมันจะมีกด Q อยู่ แล้วก็กลับไปส่ง quest แย่จังตังหมดเร็วมาก นี่ กลับมาส่ง quest กับมัน ทีเนี้ย พอกลับมาส่ง quest มาแล้ว มันจะให้เราไป จัดการกับ Hollow 25 ตัวกับคำสาป25 ตัว แล้วก็กลับมาคุยใหม่ ทีนี้มันจะให้เราไปดึงดาบ ก็ต้องไปตรงกระจกนั่นแหละ ไปที่ถ้ำ ทีนี้มันจะพาเราห้องดึงดาบแล้ว ให้ถ้า นั้นทำให้แน่ใจว่าคุณจะมีค่าโชค 100% แล้วก็ เข้าไปดึงเลย ถ้าเกิดว่าดึงไม่สำเร็จต้องทำ quest ไอ้ค่า Hollow กับค่าคำสาปใหม่ แล้วก็กลับมาดึงอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปรีวิวกันเลยดีกว่า ถึงเวลา มา เริ่มมันก่อนเลย ผมอยากเริ่มที่ skill ไม่สิ M1 ก่อนดีกว่ามา 1 2 3 4นี่แหละ M1 แล้วก็ตัว R ไม่สิ ตัว E ก่อน ตัว E ฟันรัวๆตัว R ตอนเป็น Sigil Knight ตัว R จะมีอีก variant หนึ่งก็คือกดค้างมั้งแล้วแบบหรือมันกดรัวๆมันจะเป็นการฟันอย่างนี้ เนี่ยมันจะการฟันอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ติด skill ใบใช้ skill ไม่ได้ มา ต่อไปก็ตัว T ตัว T ก็ตัดไฟ ตัว Y ตัดน้ำแข็ง ตัว H ตัดไฟฟ้า ตัว Q ตัว V แล้วก็ตัว B ส่วนอันนี้ ตัว Q ของ Plasma ตัว Q บวก G ตัว T บ้างอ๋อใช่ไฟมีอีกไฟหนึ่งด้วยเป็นไฟสีขาว ให้กดตัว T ค้างไว้จะเป็นไฟสีขาว แล้วก็กดตัวอันนี้คือไฟสีขาวกดตัว G อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้คือตัว H กดตัว G พุ่งเข้าไป แล้วมา ตัว Y บวก H ไม่ติดตัว Y บวก G จะเป็นอะไรเอาละมาพูดถึง skill ข้างล่างกันดีกว่า skill ข้างล่างมันเป็นเหมือน ulti ถ้าเกิดว่าหลอดเต็มเราจะเป็นตัว G ของเราจะเป็นอีก variant หนึ่งผมขอไปเก็บตัว G ก่อนแล้วกันวิธีการเก็บไอ้หลอดข้างล่างก็คือทำตัว G ไปเรื่อยๆแต่เพื่อความง่ายเราจะข้างล่าง เอาละ <coughs> มีตัวหนึ่ง ตัว G ของ ตัว Q เนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังบักๆอยู่นะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า มัน ไม่ได้เป็นอย่างนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่อยู่แบบปกหน้าคลิปอะตอนที่มันกระโดดขึ้นไป แล้วก็ตัว T มันจะเป็นแบบ ขอมอนหน่อยเพื่อน ขอบคุณมาก ยืนอยู่ตรงนั้นไปแหละ เอาละ ตัว T กับ หลอดเต็มแล้วก็ตัว G มันจะเป็น ดาบไฟ ฟันออกไปรอบหนึ่งแต่จะมีออกมา3อัน นี่คือตัว Y แช่แข็ง และนี่ก็คือตัว H หลอดเต็ม ฟ้าผ่า นั่นผมคิดว่ายังไม่ใช่ทั้งหมด มีท่าโพสด้วยแต่ไม่มีตัว N นะ มันเป็นเพลงของ Persona นะ แล้วคิดว่านั่นคือทั้งหมดแล้ว อย่าลืมกดซับให้ผมด้วยผมขอร้องละขอบคุณครับที่มารับชมแล้วก็ทางเรามี Discord ให้คุณแล้ว ผมจะแปะลิงก์ Discord ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกัน สำหรับใครอยากเข้ามา ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย